เอาจริงๆตั้งแต่แรกเลยอะ ไม่รู้เลยเลยเว้ย รู้แค่ว่าอยาก หารายการใหม่ ซึ่งจะเอาไปลงช่องสตู
ความทรงจำล่าสุดก็คือคอนเทนต์เนี้ยมันเกิดขึ้นบนโต๊ะประชุมที่นี่แหละ ว่าแบบจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆถ่ายกันถ่ายอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
รูปแบบรายการเราส่วนใหญ่แทบจะเป็นพอดแคสต์ไปหมดแล้วแต่ว่ายังไม่มีพอดแคสต์ที่มันแตกต่างจากที่ทำอยู่
พอคิดรูปแบบรายการได้ เสือกติดปัญหาชื่อรายการเว้ยชื่อรายการตอนแรกก็บอกไอ้นัทเถียงคำไม่ตกฟากเถียงคำให้ตกฟากแล้วพอมันมีคำว่าฟากอะ
การตกฟากก็คือเหมือนเด็กที่คลอดออกมาจากท้องแม่แล้วตกลงบนฟาก มันคือตัวรองเด็กเหมือนผ้าเหมือนพื้นที่เหมือนผ้ารองเด็กอะเข้ากับ คอนเทนต์รายการที่จะมานั่งคุยกัน
ให้อยากให้ทุกคนน่ะที่เป็นทีมงานนี่แหละมาแลกเปลี่ยนกันข้อมูลกันจนมีแขกมันก็ได้เห็นความแตกต่างระหว่างเฮ้ยเราคิดกันเองเราคุยกันเองกับมีแขกเข้ามามีเกสเข้ามา มุมมองในการพูดคุยมันก็กว้างมากขึ้น
เราก็เริ่มถ่ายกันมา7เทปหรือ8เทปนี่แหละก็แยกกันเป็น Gen Z กับ Gen Y เราคิดว่าชุดความคิดของแต่ละรุ่นของคน2รุ่นนี้ไม่เหมือนกัน
จนความรู้สึกแรกมาถึงความรู้สึกเนี้ยมันทำให้เรารู้เลยว่ามีคนบางกลุ่มบางพวกที่เขาโคตรเข้าใจ ในสิ่งที่เราสื่อออกไปแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ไม่เข้าใจเราเลยและก็พยายามแบบต่อต้านเราซึ่งทุกคนมีสิทธิ์คิดทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นมันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราตั้งไว้ด้วยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในคอมเมนต์แต่ละคลิปออกความคิดเห็นให้คนมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยแหละแล้วถ้าถามนะตอนนี้เลยนะความรู้สึกตอนนี้เลยนะดีใจที่มีรายการนี้ขึ้นมา
จุดประสงค์ ก็แน่นอนคือ ให้คนมานั่งคุยกันในเรื่องต่างๆ ที่บางคน อาจจะไม่เข้าใจ
อยากรู้มุมมองของคนอื่นๆบางทีมุมมองของเราอ่ะกับสิ่งที่เราพูดออกไปอ่ะมันก็มีคนเห็นด้วยแต่บางคนเขาก็ไม่เห็นด้วยบางคนเขาไม่คิดแบบเราอ่ะแล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ คนอื่นเขาก็ไม่ได้คิดแบบนี้นี่หว่า
จุดประสงค์ของมันพี่ว่ามันก็ทำได้แบบสมบูรณ์นะคำถามที่เด้งขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยคือ ใครจะดูวะแต่สุดท้ายคือมันมีคนดูแบบหลักพันน่ะซึ่งเขาดูแบบไหนก็ไม่รู้นะการพูดคุยทั้งหมดในทุกเทปมันมีของดีอยู่ในนั้นอยู่แล้วแต่ใครจะหยิบไปได้แค่นั้นเอง เราไม่ได้วัดภูมิคนดูนะแต่แค่เปลี่ยนวิธีการเสิร์ฟให้ได้เดินมาหยิบเอา ก็ใส่แล้วอะแต่แค่ไม่ได้เสิร์ฟอะ อยากได้ก็เข้ามาหยิบ
อ่ะเทปแรกเลยที่ชอบคือเทปแรกแต่สถานที่ gen เรานะ Gen Z อ่ะหนึ่งด้วยความเป็นเทปแรก ด้วยความเทปแรกทุกคนก็จะใส่ ความคิดลงไปหมดเลยคือแบบ ไอ้นี่ไม่ถูกกูคิดอย่างนี้ไอ้นี่ไม่ใช่กูคิดอย่างนี้อะไรเงี้ย
เยอะ
ก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะศาสนาผีไปต่อแต่อีกอันหนึ่งอะไรที่บอกว่า
พิธีกรรมอะ
พิธีกรรมไม่ไปต่อ
ไม่ถ้าต้องเป็นพิธีกรรมที่มันเดือดร้อนนะ
อ่ะฮะ
อ่ะแต่คือพิธีกรรมเกิดแก่นของมันก็คือจากศาสนาผีอยู่ดี
ถูก
ทำไมถึงอยากให้มันได้ไปต่อทั้งที่มันไม่ควรไปเพราะมันเป็นแก่นของมันไง
คือมันเป็นอิสระทางความคิดที่เยอะมากๆ
เทปที่ได้เข้ารายการอ่ะคือบุญคุณของ Gen Y ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของตัวเองนะแค่รู้สึกว่าเราอยากให้คนอื่นอ่ะทำมันจะเห็นมุมมองที่กว้างกว่าก็คือเทปนั้นจะเป็นบิวตัดมันคือระหว่างทางที่เราเกิดมาจนถึงวันนี้มากกว่าจนถึงวันที่เราแม่งโตจนตั้งคำถามว่ากูต้องทดแทนบุญคุณไหมผมมองว่าเขาเลี้ยงดูมา ไอสิ่งที่เขาให้เราตั้งแต่เรา เกิดจนถึงวันที่เรามีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณอ่ะอันนั้นอ่ะ คือสิ่งที่ต้องทดแทนส่วนเทปบุญคุณ Gen Z จะเป็นผมตัดแล้วก็จะเป็นเทปที่ผมรู้สึกว่าโอเค ผม happy ทั้ง2 gen เลยนะ Gen Y Gen Z มันจะมี generation gap ที่ห่างกันระดับหนึ่ง จากที่โตมาก็จะเห็นว่าในช่วงที่พี่อายุเท่า Gen Z อ่ะ เราก็คิดไม่ได้ต่างจากน้องๆนะแต่มันก็มีบางจุดเว้ยที่เราก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
ชอบสองหัวข้อเว้ยหัวข้อแรกคือบุญคุณทั้งสองเจนเลยนะเหมือนพี่ฮิมเลยมันเป็นสิ่งที่โคตรใกล้ตัวพวกเรามากๆชอบทั้งหัวข้อชอบทั้งคำถามชอบทั้ง บทสนทนาระหว่าง host กับแขกอะชอบมากเลยอย่าง Gen Z ก่อนเป็นน้องๆ3คนมาเดี๋ยวไปตามดูกันนะมันทำให้เรามองเห็นถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวหลายๆรูปแบบมากๆ
แต่ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมตอนเด็กๆอ่ะแบบอยากได้อะไรสักอย่างอ่ะทำไมไม่ซื้อให้วะทำไมกลัวแบบโตขึ้นเราตอบแทนไม่ได้อะไรอย่างนี้เหรอแบบ
จริงๆมันบางคนเขาก็บอกว่าถ้าแบบปล่อยลูกเกินไปลูกจะเสียคนหรือบางทีก็บอกว่าถ้าเคร่งเกินไปลูกจะเสียคนอันนี้หนูว่าอยู่ที่ตัวบุคคลล้วนๆเลย
อืม อืม
อยากเห็นเขาสบายทั้งพ่อและแม่สบายมากกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน
มันทำให้เรามองเห็นถึงความคิดของลูกคนหนึ่งที่รู้สึกต่อพ่อแม่รู้สึกต่อครอบครัว
พอมันได้เปรียบเทียบกันอะน้องทำไมมันคิดแบบนี้วะแล้วก็นั่งถกเถียงกันนอกรายการอีกรอบนึงอะสงสัยมันคิดแบบนี้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สุดท้ายพอยมันก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรผิด
ส่วนมาใน part ของ Gen Y แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนนึงยังมีอยู่คนนึงไม่มีแล้วแต่คนนึงมาพูดถึงความเป็นพ่อฐานะความเป็นพ่อมันทำให้ตอนถ่ายอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจฟังขนาดนั้นเพราะเรามัวแต่โฟกัสประเด็นแต่พอตอนที่เรามาตรวจคลิปมันทำเราตั้งใจฟังแล้วเรารู้สึกว่าคนยังมีอยู่อ่ะก็จะเฉยชาจะชินชากับสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว เรียกว่าบุญคุณแต่พอคนที่ไม่มีแล้วอ่ะ กลับมารู้สึกถึงณตอนนั้นแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่บางทีก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากลูกแต่กลับอยากเห็นเขาเจริญเติบโตไปทางที่ดีอะไรเงี้ยมันทำให้เรามองเห็นว่าความคิดของแต่ละคนแม่งกว้างใหญ่มาก
อีกเทปหนึ่งคือ ยุติการตั้งครรภ์ ของ Gen Z ที่เป็นพิธีกรเองอะหนึ่งด้วยตัวแขกที่ผ่านประสบการณ์แบบนั้นมาด้วยเราไม่ได้ทั้งใกล้ชิดตัวเขานะ คือแบบนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยแต่เราได้ใกล้ชิดประสบการณ์เขาจริงๆอะว่าเขาได้ผ่านมาแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเป็นคุณแม่เนี่ยก็คือบอกแบบก่อนที่จะแบบยุติการตั้งครรภ์ คุณแม่ก็เป็นห่วงมากกว่ามีฟีลว่าเป็นห่วงแล้วเขาก็บอกว่า เอาเหอะ เลือกเอง
คนที่ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาเขาคิดแบบนี้การคิดของเขาอ่ะก็ไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดแต่ว่าเขาคิดแบบนี้เพราะว่า ด้วยประสบการณ์ชีวิตที่เขาเรียนรู้มาด้วยสภาวะแวดล้อมของเขาเขาเลยมันทำให้เขาคิดแบบนี้
ส่วนอีกเทปหนึ่งที่ชอบศาสนาผีเหมือนไอ้บิวแต่เป็นศาสนาผีเจนเราอะเจนแซดอะเพราะหนึ่งคือ มันเป็นเพื่อนกันหมดเลยอะมันกล้าพูดกล้าด่ากล้าไฟ ไอพีก็ไม่เชื่อหาอะไรสักอย่างเลยไอ้นัทก็มาหลักการเลย มันทำให้มองเห็นว่าทั้งที่เป็นเด็กเจนเดียวกันอะแต่ความคิดความเชื่อแม่งแตกต่างกันมากเลยนะ
คำว่าแรงอ่ะคือหัวข้ออ่ะมันแค่เมื่อถูกอันหยิบยกขึ้นมาพูดคุยแล้วอ่ะไม่มีใครเดือดร้อนนะพาดพิงได้เว้ยแต่ไม่เดือดร้อนแต่แรงได้อีกมันสามารถพูดได้เพื่อให้มันมารีมายเข้าสู่กระบวนการความคิดอ่ะแล้วสุดท้ายตกผลึกมาเป็นยังไงแล้วแต่คนมาหยิบจับช้อปปิ้งเอาแต่ทุกครั้งที่พูดอะไรออกไปแล้วก็รับผิดชอบกันด้วยนะครับ
คิดว่าไม่แรงแล้วก็คิดว่าเบาด้วยเหมือนพิมพ์เลยเหมือนพิมพ์อีกแล้ว เราไม่อยากให้คนน่ะมองโลกสวยเกินไปอ่ะบนพื้นฐานของความเป็นคนน่ะมันไม่มีอะไรแบบใสสะอาดตลอดหรอกนึกออกไหมถ้าทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบจริงๆอ่ะ บนโลกนี้จะไม่มีคำว่าความผิดพลาดหรอกแต่ผิดพลาดแล้วต้องเรียนรู้นะไม่ใช่มึงผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบเดิมแบบเดิมอันเนี้ย ไม่ถูกแล้วแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะพยายามหาหัวข้อที่มันจะพูดว่าแรงกว่านี้ไหมก็แรงกว่านี้แหละแต่จะพยายามให้มันคือโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันมีอะไรให้พูดเยอะจนเดี๋ยวจะค่อยๆซึมเข้าไปนะ
มันไปได้อีก มันไปได้อีกเยอะ ด้วยสังคมมนุษย์เรามันมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็จะพยายามหาคอนเทนต์ให้มัน relate แล้วก็หาแขกที่มัน relate กับคอนเทนต์แล้วกันอยากให้คนดูอ่ะมาเข้ามาดูและเข้ามา เรียนรู้มาให้คำปรึกษามาให้คำแนะนำ กันและกันมันคลิกจนคนดูทักมาหาทีมงานแล้วกันหนึ่งในทีมงานแล้วกันทักมาว่าอ๋อพี่ ผู้ใหญ่คิดกันแบบนี้เหรอหนูไม่รู้เลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโหขอบคุณมากรายการคืออันนี้คือสำเร็จแล้ว
ถ้าแค่ทุกคนต้องจำเป็นไหมที่ต้องเข้าใจเราไหมอ่ะมันไม่จำเป็นเว้ยแต่ถ้าเราพูดไปแล้วอ่ะสิ่งที่จำเป็นคือเขาควรจะต้องเข้าใจเราจริงๆคนที่เข้ามานั่งในรายการเนี้ยมันก็ได้ถูกแบบถูกจิ้มมาแล้วระดับหนึ่งว่ามันเป็นคนมีอารยะระดับหนึ่งอ่ะที่มึงจะต้องแบบรับฟังคนอื่นได้บ้างอ่ะแต่ไม่เห็นด้วยนะแต่ต้องรับฟังไงแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะแต่กูก็ยังเลือกที่จะเชื่อในรูปแบบของกูเพราะว่ากู ไม่ได้เชื่อมั่วๆซั่วๆกูมีเหตุผลของกูแค่นั้นเอง
คนทุกคนไม่ต้องเข้าใจในทุกเรื่องของชีวิตก็ได้บางอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วว่ามึงไม่ต้องเข้าใจก็ได้ มึงปล่อยผ่านไปดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่งั้น เราพยายามเข้าใจทุกคนพยายามเข้าใจทุกเรื่องพยายามเข้าใจทุกอย่างมันไม่ไหวหรอกเรารับไม่ไหวหรอกอยากให้รับฟังกันมากกว่า
ไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีเท่าตัวเราเองหรอกไม่จำเป็นต้องมาเข้าใจเราในทุกอย่างที่เราพูดในทุกเรื่องที่เราต้องการสื่อสารเราแค่ต้องการให้รับฟังในสิ่งที่เราพูด รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบางครั้งคนบางคน ชอบพูดว่าเออกูเข้าใจมึงว่ะเออเข้าใจเข้าใจ เขาพูดได้นี่ว่าเขาเข้าใจแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเราจริงๆก็ได้ แค่รับฟังก็พอแล้ว
ก็ขอฝากรายการยามตกฟากนะครับก็ อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆเพราะว่าคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ที่เราได้ผลิตออกมาที่เราได้คิดกันออกมาเนี่ยก็เราได้คัดมาแล้วว่าเอาคอนเทนต์นี้มันน่าจะมาพูดคุยกันนะฝากดูฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับผมรายการยามตกฟากทางช่อง The Ghost Studio
ก็ฝากรายการยามตกฟากไว้ด้วยนะครับเพราะว่ารายการนี้มันถูกสร้างขึ้นมาแบบไม่มีแบบฟอร์มเลยอะ แค่รู้สึกแค่ อยากทำรายการในรูปแบบ ใหม่ๆบ้างแล้วผมคิดว่าในปีหน้ารายการยามตกฟากก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีกเกสก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้งานในหลายๆคนที่ผมเชื่อว่าคิดไม่ถึงว่า จะมีคนเนี้ยมานั่งอยู่ในนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับรายการยามตกฟากของ The Ghost Studio
สุดท้ายแล้วก็ขอฝากรายการยามตกฟากในช่อง The Ghost Studio ไว้ด้วยนะคะ มันเป็นรายการพอดแคสต์แหละ แต่ถ้า EP ไหนเทปไหนประโยคไหนที่ฟังแล้วมันขัดหูขัดตาขัดใจอ่ะก็ลองพิมพ์มาได้ เพราะเราเองอ่ะก็อยากรู้ความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนกัน ฝากรายการนี้ด้วยแล้วก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆแหละ ในอนาคตก็จะเข้มข้นกว่านี้ หาคนมาเป็นแขกที่มีประสบการณ์ในหัวข้อนั้นๆแบบจริงๆ จะพยายามหาให้ได้ สวัสดีปีใหม่ ชาวแก๊ง The Ghost ทุกคนหรือว่าถ้าใครไม่ได้เป็นชาวแก๊งหรือเพิ่งผ่านมาเห็นก็สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขในปีหน้า อะไรที่มันเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา มันย่อมดีเสมอ มันอาจจะเจ็บปวดบ้างทุกข์ทรมานบ้าง แต่มันดีเสมอ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้เจอสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่า ขอให้ความสุข อยู่นานกว่าความทุกข์ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ทุกคนเคยทำบุญและเคยกรวดน้ำกันมาหมดทุกคนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คำถามแรกเลยคำถามแรกที่จะถามเลยคือการกรวดน้ำคืออะไร ในความหมายของแต่ละคนนะอ่ะเริ่มจากพี่ก่อน
กรวดน้ำก็คือการ อะไร การ มึงเอาคนอื่นก่อน ไอ้เหี้ยมึงก็รู้กูแบงค์ไอ้สัส มึงก็รู้กูไม่มีข้อมูล
โอ้โห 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 ก็แบงก์กูไม่คิดว่าจะขนาดนี้เพื่อนโอ้กูก็แบบอ๋อกรวดน้ำก็การจะ อ๋อไป
กูนึกคำไม่ออก
อ๋อโอเค ก็เลยแบบออกทางนี้ไปเลย
ออกไปซะ
ไอ้เอ้ยโอ้ย
อย่าถึงกับฆาตกรรม
ทีเนี้ย น้ำตาจะไม่ไหลเพราะเศร้าแล้วนะ
โอ้ โอ
เฮีย
้
ขำตัวโยกอะดิ
อะไรวะขำตัวโยน ขำตัวโยน ขำตัวโยนน้องนอนเอามือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเมื่อกี้
ไม่ไหว
เอาเมื่อกี้
เห็นยังว่าอย่าเอากูเข้า
โอ้
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
เอาตกลงก่อนเอาใครเดี๋ยวเอามึงก่อนได้เดี๋ยวเอามึงก่อน
นัดก่อนแล้วนี่เลยแล้วพี่ตบท้าย
โอ้
เย้
เออ เออเออ เหมือนกันของพี
ใช่
การกรวดน้ำ ตัว
มึงเองนะไม่เกี่ยวกูนะ
กูยังถามไม่จบเลยใช่ ใช่เหี้ยอะไรอะ กูยังถามไม่จบเลย
กูอ่านความคิดมันมึงเข้าใจป่ะคนเราอ่ะมันมีโทรจิตเลย
โอ้ โหไอ้เหี้ย
กูอ่านความคิดมันได้เลยกูอ่านปุ๊บกูรู้แล้ว
กู
กูตอบใช่เลยใช่ไปเลยไอ้เหี้ยมันต้องใช่
โอ้โห
อย่าเอากูเข้า
อ๋อ
ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
ไอ้ที่นี่เดี๋ยว
กูปกติแล้วนะ
ใช่แต่กูหลุดมาเนี่ย
กูปกติแล้วนะอันนี้กูบอกก่อนกูปกติแล้วนะกูปกติแล้วนะ
โอเค
เก่ง
กูก็เก่งแต่กูไม่ไหวจริงกูเก่งแล้วกูไม่ไหวไอ้กูขอโทษกูพูดตรงกูไม่ไหวจริง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูไม่
ไอ้เหี้ย เหมือนกันคำถามเดียวกันนั้นเลยคือ การกรวดน้ำในความหมายของพีคือ
กรวดน้ำคือ
ผีเข้าเหรอ พี่ว่าผีเข้าอ่ะ
มึงเข้าใจปะว่ากูปกติแล้วกูพยายามปกติแล้ว
นัดอย่ามองหน้า
มึงเข้าใจไหมกูตอนนี้กูปกติแล้วถูกปะกูปกติแล้วนะ
นัด มองจระเข้นัดอย่าไปมองหน้ามัน
กูปกติแล้วมาก
ๆอย่ามองหน้าเว้ย
เนี่ยกูอะหนักสุดเพราะกู ต้องมองหน้ามันแล้วกูต้องแบบว่า ไม่เหี้ย
ใครอยากเอา
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูพยายามปกติ
เดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูก็จะขำแล้วตอนเนี้ยมึงเข้าใจป่ะ
มัน3 ครั้งไงมันไม่ผ่านแล้วอ่ะแล้วกูหลุดแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
เว้ย
ฮู้